แต่เรื่องที่ร้อนที่สุดนะตอนนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับนักร้องชื่อดังคุณสแตม
ค่ะ
นะซึ่งก็เป็นประเด็นสังคมโอ้โห พูดกัน ตามร้านกาแฟนะตาม วงสนทนาชาวบ้าน
แทบทุกวงเนาะ
นะ แต่ประเด็นที่ยังติดใจท่านผู้ชม Top News ส่วนใหญ่นะครับจะติดใจประเด็นไหน จะติดใจประเด็นว่า มันมีหลักฐานการทำผิดม หนึ่งหนึ่งสอง จริงหรือเปล่า วันนี้แฟนเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร ขีดเส้นใต้ประเด็นนี้
อืม
โดยหยิบเอาข้อความที่คุณสแตมเนี่ยโพสต์เพื่อเคลียร์ตัวเองนะ
ค่ะ
แต่บางส่วนเนี่ยมีการพูดถึงอ้างว่าถูกข่มขู่จะดำเนินคดีม หนึ่งหนึ่งสอง คือข้อความส่วนนี้
อือหือ
นะ เรื่องของคดีความผมฟ้องแก๊ปกับแจมในคดีร่วมกันหมิ่นประมาทแยกเป็นแพ่งและอาญารวมสามคดี ผมถอนฟ้องให้ทั้งหมดเนื่องจาก ถูกข่มขู่ด้วยม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งมีพยานวัตถุเป็นแชทของผมกับแจม เนี่ยคำถามคือมีจริงหรือเปล่า
เออ
ไอ้พยานวัตถุเป็นแชทของผมกับแจมเนี่ย
แชทอะไร
แล้วคุณทำอะไร ถึงเสี่ยงจะถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองถึงขนาดกลัวว่าถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยอาจติดคุก
อันนี้น่าสนใจมาก
นะ แอดมินเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า ทุกคนครับ พี่สแตมรับสารภาพมีหลักฐานเป็นแชทของตัวเองพูดคุยกับคุณแจมพาดพิงถึงสถาบันอาจทำให้เกิดความเสียหายและอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายจึงยอมแลกกับการถอนฟ้องคู่กรณี แบบนี้ไม่ได้เรียกข่มขู่ เรียกว่าตัวเองพลาดและขอต่อรองปิดปากนะคะ นี่คือข้อสังเกตของแอดมินวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่เพจเพจนี้เพจเดียวครับโอ้เพจการเมืองอีกจำนวนมากตามประเด็นนี้อย่างเช่นคุณแคสเตอร์จีทรอย
อันนี้ก็มีการโพสต์ตั้งข้อสังเกตติดแฮชแท็กยังรอข้อมูลหลักฐานและพยานที่ว่าพ่อเป็นนายพลอวดเบ่งในศาลและจะยัดข้อหาอยู่นะครับ รอเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย ส่วนเรื่องอื่นๆก็เรื่องของคุณจ้ะ
แล้ววันนี้ข่าวสดออนไลน์เนี่ยพาดหัว โดยเอามุมของทนายเดชา ทนายเดชาเผยหญิงคู่กรณีสแตม แจ้งม หนึ่งหนึ่งสอง ให้การกับกองทัพแล้ว ชี้ไม่ใช่ข่มขู่ เป็นสิทธิ์ของประชาชนต้องปกป้องสถาบันคดียอมความไม่ได้ วันนี้ทนายเดชาทนายคลายทุกข์ฮะให้สัมภาษณ์ กรณี ลูกความซึ่งเป็นคู่กรณีของสแตม ในส่วนของคดีของคู่กรณี ไม่มีปัญหา แต่ไอ้ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองล่ะที่สังคมบางส่วนเนี่ยสนใจติดตามวันนี้ทนายเดชาเปิดเผยว่า ลูกความของตนเนี่ย ได้มีการไปให้ข้อมูลกับกองทัพแล้วฮะ เดี๋ยวลองฟังจากปากของทนายเดชา
จากมีการแถลงขอโทษแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจจะดำเนินคดีอะไรนะพอใจนะฮะนะครับที่เขาแจ้งผมมาเนี่ย นะพอใจแล้วก็ยุติเรื่องทั้งหมด ยกเว้นเรื่องเดียวครับนะครับก็คือเรื่องคดีหมิ่นสถาบันมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะซึ่งตอนนี้มันไปไกลมากแล้วเป็นข่าวไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปถึงกองทัพไปอะไรเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาก็ไป ไปให้การไปอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือ ของคู่ความก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปมันมีข้อความแชทนะฮะตรงกับที่ทางคุณสแตมโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก นะครับว่ามีการ พูดจาพาดพิงสถาบัน และตัวเองก็ยอมรับเองนะครับนะ นะครับอันนั้นก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางกองทัพและกระทรวงกลาโหมดำเนินการพอหลังจากมีการ
ทนายเดชาเนี่ยพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า เขาไปให้การ กับเจ้าหน้าที่แล้ว แต่ว่าหลักฐาน มีมากน้อยเท่าไหร่ทนายเดชาไม่ได้บอก บอกแต่เพียงว่าที่คุณสแตมโพสต์เองเนี่ย ก็เหมือนยอมรับว่ามันมี ข้อความในแชทที่ถูกเอาไปใช้เป็นหลักฐานได้ แต่จะเอาผิดได้หรือเอาผิดไม่ได้ นะอันนี้ไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆคือกลายเป็นคดีแล้วจริงหรือ ถ้ากลายเป็นคดีแล้วคุณสแตม จะไปรับทราบข้อหาเมื่อไหร่แล้วจะชี้แจงข้อหานี้อย่างไร รวมไปถึงไอ้แชทที่ว่าเนี่ยมันเป็นแชทยังไงตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นเลยนะ
ค่ะ
ข้อความมันขนาดไหน
อืม
มันถึงเสี่ยงจะถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองถึงขนาดเจ้าตัว พอคู่กรณีหยิบเอาเรื่องนี้มาเนี่ย ถึงขั้นบอกว่าเขาเอาเรื่องนี้มาขู่ แต่เรื่องนี้มันขู่กันได้ด้วยหรือ
อืม
นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองถ้าเป็นการขู่แล้วเป็นการไปแจ้งความเท็จเนี่ย คุณจะแต้มฟ้องกลับได้เลย
อืม
ดำเนินคดีให้คนไปแจ้งความได้เลยนะ
ค่ะ
เพราะมีกรณีฟ้องกลับกันมาแล้วด้วยนะแต่กรณีทำไมถึงเอามาโพสต์เองว่า
ใช่
ยอมถอนเพราะว่าเขาเอาเรื่องนี้มาขู่ แสดงว่ามันมีมูลเบื้องต้นหรือไม่ และทนายเดชาเผยว่ามันเดินไปแล้วเพราะว่าคู่กรณีไปให้การกับเจ้าหน้าที่แล้วในกระบวนการยุติธรรม
อืม ค่ะ
ส่วนวันนี้รัฐมนตรีกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยพูดถึงประเด็นนี้ ประเด็นข้อกล่าวหาว่ามีนายพลไปข่มขู่เนี่ยขู่จริงหรือไม่จริงอันนี้ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ
แต่เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะกรณีนี้มันมีการดำเนินคดีแล้วก็มีทั้งเรื่องที่เอาผิดได้เอาผิดไม่ได้
อืม
ว่ากันไปตามกระบวนการนะแต่อย่างไรก็ตามกองทัพจะดำเนินการบนฐานของข้อเท็จจริงฮะ
เรื่องนี้ต้องพูดบนฐานข้อเท็จจริง เรื่องนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเลยเป็นอะไรเป็นเพียงข่าวที่ขึ้นมาแล้วก็ทางกองทัพก็เปิดให้มีการสอบสวนแล้วก็มีการร้องขอมาอยู่แล้ว เพียงแค่เคสเดียวเนี่ยจะไปบอกว่ากองทัพมีปัญหาเนี่ยผมว่าต้องไปดูข้อเท็จจริงแล้วก็มามันต้องดูว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรหลายๆส่วน ไม่อยากให้เอาประเด็นใดประเด็นหนึ่งมาแล้วก็บอกว่าตำรวจทำอย่างนั้นกองทัพทำอย่างนี้มันคงต้องดูข้อเท็จจริงจริงๆไม่อยากให้สรุปเร็วเกินไป
แต่อย่างแต่อย่างเคสนี้คุณสแตมก็ย้ำเลยว่าบิ๊กทหารข่มขู่เนี่ยเป็นเรื่องจริง
โอ้ย ไม่ใช่เรื่องความมั่นคงให้เขาไปว่ากันนะอย่าไปลงรายละเอียดเยอะ
อย่าไปลงรายละเอียดเยอะอะไรที่มันไม่เรื่องความมั่นคงมันเป็นเรื่องความมั่นคงในครอบครัวเขาก็ไปว่ากัน
ค่ะ
แต่เรื่องความมั่นคงของชาติเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันอยู่ในหมวดความมั่นคง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดนายพล ไปข่มขู่ว่าจะยัดคดีแบบนี้กองทัพไม่ปล่อยไว้
อืม
แต่ตอนนี้ประเด็นคือ สามนิ้วก็ดีส้มก็ดีตีเรื่องนี้กันใหญ่เลยทั้งทั้งที่เป็นเรื่องที่ยังไม่มีหลักฐานเลย
ยังไม่เห็นแชทเลยนะคะ
หนึ่ง เอาเรื่องนายพลข่มขู่ก็ไม่มีหลักฐาน
ใช่
มีคำชี้แจงออกมาว่าครั้งเดียวที่พูดถึงยศนายพลคือ ไปในศาลแล้วศาลถามเขาก็เลยต้องตอบว่าชื่ออะไรยศอะไร
แนะนำตัวค่ะ
แล้วสอง ประเด็นเรื่อง หนึ่งหนึ่งสองจะไปยัดคดีเนี่ย ไอ้ไอ้แชทที่เขาอ้างน่ะ ได้พูดแบบไหนล่ะ
อืม
ถ้าไม่ได้พูดทำผิดก็ไม่ต้องร้อน
อ่า ไม่ต้องกลัว
ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นสามนิ้วพยายามหยิบเอาเรื่องนี้มาเลยนี่ไงหนึ่งหนึ่งสองมายัดคนนั้นได้ยัดคนนี้ได้
ใช่
ยังไม่รู้เลยว่ายัดอะไร
เออ
ไอ้ของที่จะไปยัดเนี่ยมันคืออะไร
เขาพิมพ์อะไรคุยอะไรกันยังไม่รู้เลย
นี่แหละทำให้สังคมเนี่ยสงสัยว่า ไอ้ที่เป็นแชทที่บอกว่ามินเมซุมเซียงเนี่ย มันคุยแบบไหนมันเป็นภาพอะไรมันเป็นข้อความแบบไหน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีคดีที่มีการแจ้งความแล้วด้วยเพราะทนายเดชาพูด
ค่ะ
มีการไปให้การแล้วด้วย
ค่ะ
นะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจติดตามต่อนะส่วนเรื่องอื่นๆก็อย่างที่รัฐมนตรีกลาโหมบอกก็เป็นเรื่องนะ ส่วนบุคคล
ในครอบครัวเขา
นะก็ไปว่ากันตามกระบวนการธรณีสงฆ์เอาภาย
ค่ะ
หลังจากที่เป็นประเด็นลุ้นกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณชาดาทำหนังสือถึงมหาดไทยว่าต้องดำเนินการตามแนวคำวินิจฉัยกฤษฎีกาและคำตัดสินศาลคือเอากลับไปเป็นธรณีสงฆ์หลังจากนั้นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่
ค่ะ
แล้วเซ็นแล้ว รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นคำสั่งเรียบร้อยแล้วครับนะวันนี้ อิสรานิวส์นะสำนักข่าวอิสราได้มีการเปิดเผยรายละเอียด รองปลัดมทเซ็นคำสั่งเพิกถอนโฉนดเอาภายแล้ว นี่คือสำนวนข่าวนะคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ท่านรองปลัดมหาดไทย แต่ไอ้ที่เซ็นจริงๆเนี่ยไม่ใช่เซ็นเพิกถอนโฉนด
ค่ะ
ไอ้ที่เซ็นจริงๆคือเซ็นอะไรนะสำนักข่าวอิสรารายงานว่าคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสรา เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สิบหกมกราที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ท่านรองปลัดมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านกิจการความมั่นคงภายในลงนามคำสั่งแล้ว คำสั่งเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิม ของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ และมีคำสั่งนะดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินอัลไพน์แล้วส่งให้กรมที่ดินไปดำเนินการ เพราะว่ากรมที่ดินเนี่ยจะเป็นผู้มีอำนาจเพิกถอนนะ ดังนั้นแจ้งเรื่องดังกล่าวให้กับทางรัฐมนตรีมหาดไทยทราบแล้วด้วย นะอันนี้คือเนื้อหาคำสั่งก็คือ เพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ
ค่ะ
คงจำได้เพราะว่าคุณยงยุทธ ลงนามคำสั่งอุทธรณ์ไปในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยโดยมิชอบ เอื้อประโยชน์แก่เอกชนจนกระทั่งถูกศาลปราบโกงตัดสินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาติดคุกแล้วจนออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นล่าสุดต้องแก้ปัญหานี้ยังไงก็เพิกถอนคำสั่งที่มิชอบนั้น เพื่อให้คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินเดิมในปีสี่สี่ คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินในปีสี่สี่นั้น ได้ให้เพิกถอน การออกเอกสารสิทธิ์การจำแนกจ่ายโอนนิติกรรมต่างๆเพราะมันเป็นธรณีสงฆ์มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
นะอันนี้คือกลไกทางกฎหมายนะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการหลังจากนั้นนะอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้น มีการเซ็นคำสั่งเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่ ให้คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินปีสี่สี่กลับมามีผล ทีนี้ขั้นตอนกรมที่ดินก็จะแจ้ง ผลการพิจารณาอันนี้อ้าวท่านรองปลัดเซ็นแล้ว ให้กลับไปเป็นเหมือนคำสั่งอธิบดีปีสี่สี่คือ ให้เพิกถอนโฉนดต่างๆที่ไปออกโฉนดแตกออกมาจากธรณีสงฆ์มันทำไม่ได้นะก็ต้องแจ้งให้กับผู้เกี่ยวข้องทราบแจ้งสิทธิ์ให้เขา ผู้มีสิทธิ์ก็คือผู้ที่ถือโฉนดอยู่ พอโฉนดนั้นจะกลายไปเป็นธรณีสงฆ์ ก็ต้องแจ้งให้เขาทราบ ว่าเขาเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อ จะไปดำเนินการ ฟ้องศาลปกครองนะอุทธรณ์คำสั่งหรือนะจะไปเรียกร้องขอให้ ออกคำสั่งชดใช้ทดแทน ค่าสินไหมทดแทนก็สุดแท้แต่ นะแต่นี่คือขั้นตอนฮะ วันนี้อธิบดีกรมที่ดินคุณพรพรพจน์เพ็ญพาส วันนี้เปิดเผยขั้นตอนหลังจากนี้นะยังไม่ได้เห็นตัวคำสั่ง นะคาดว่าเอกสารจะมาถึงในวันถึงสองวันแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่ เตรียมเอาไว้ ก็คือจะแจ้งคำสั่งนี้ไปถึงผู้ครองที่ดินทั้งหมดซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ส่วนจะดำเนินการอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่มีส่วนได้เสีย
ค่ะ
ก็จะมีสองส่วนท่านผู้ชมฮะหนึ่งส่วนของสนามกอล์ฟก็คือบริษัทอัลไพน์สนามกอล์ฟ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นตอนนี้มีอยู่สามคน คุณพจมานนะคุณพานทองแท้คุณพินทองทา
ค่ะ
แล้วก็บ้านจัดสรรนะหมู่บ้านราชธานีอันนี้ผู้ที่ถือโฉนดก็จะเยอะหน่อยก็หลายร้อยครอบครัว สองส่วนนี้เขาจะใช้สิทธิ์อย่างไร เขาจะขออุทธรณ์เขาจะไม่เห็นด้วยเขาจะไปฟ้องศาลเขาจะไปร้องอย่างไรเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
แต่เบื้องต้นที่กรมที่ดินไปศึกษาเอาไว้ก็คือ ผลกระทบจากเรื่องนี้ มีความเสี่ยงย้ำนะว่ามีความเสี่ยงที่ วัด วัดธรรมิการาม
ค่ะ
มูลนิธิมหามงกุฎ กรมที่ดิน นะ บริษัทเอาพายทั้งบ้านจัดสรรและสนามกอล์ฟ อาจถูกเรียกค่าเสียหายสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้จะต้องจ่ายแน่นอนโดยเอาเงินหลวงจ่ายไม่ใช่
อืม ค่ะ
เพราะผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอยู่ในข่ายอาจถูกฟ้องไล่บี้เอาเงินคืนยกตัวอย่างเช่น ผมเป็น ผู้ที่ถือโฉนดหมู่บ้าน ผมซื้อบ้านมาจากใคร ซื้อบ้านมาจากบริษัทหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
ผมก็อาจจะฟ้อง หมู่บ้านจัดสรรคุณไปเอาธรณีสงฆ์มาขายฉันได้ยังไง
อืม
อาจจะฟ้องกรมที่ดินด้วย
อืม
คุณมาเพิกถอนโฉนดคุณมาเพิกถอนคำสั่งอุทธรณ์แล้วมันมีผลทำให้โฉนดฉันเสียหาย
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเขา นะฟ้องได้หมดแต่จะได้เงินเท่าไหร่สุดแท้แต่หรือถ้ารัฐ
สองฝั่งเลย
เห็นว่าเป็นผู้สุจริต ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง เล่นแร่แปรธาตุธรณีสงฆ์อาจ มีคำสั่ง ชดใช้ค่าสินไหม คือไม่ต้องรอศาลตัดสินออกคำสั่งทางปกครองเลย
ค่ะ
จ่ายชดใช้ให้ หรือ ออกเป็นพระราชบัญญัติ ยกที่ธรณีสงฆ์น่ะให้กับผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดหมู่บ้านจัดสรร ก็ทำได้
อืม
ธรณีสงฆ์จะทำได้ต่อเมื่อ จ่ายโอนได้ต่อเมื่อออกเป็นพระราชบัญญัติ แต่มีคนยกมือให้หรือเปล่า
อืม
นี่คือตัวอย่างตุ๊กตานะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเริ่มเดินแล้วทีนี้ฮะ
ค่ะ
ที่ประเมิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน นั่นคือสิทธิ์ของผู้อุทธรณ์และผู้มีส่วนได้เสีย ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนะกรณีที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารที่ดินเอาพายฮะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน เป็นได้ตั้งแต่ไปฟ้องเป็นคดีปกครอง ขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครองหรือฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากใครบ้าง จากหนึ่งบริษัทอัลพายแอนด์สปอร์ตคลับสองบริษัทอัลพายเรียลเอสเตทซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทราชธานีพร็อพเพอร์ตี้ สาม มูลที่มกุฎมหามกุฏราชวิทยาลัยสี่กรมที่ดินเห็นไหมฮะ
ค่ะ
หรือเขาอาจจะยื่นขอให้กระทรวงมหาดไทยหรือกรมที่ดินชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพรบความรับผิดทางละเมิดสุดแท้แต่ นะอันนี้คือหลักก่อนนะ ทีนี้ความเห็นผมนะ ชาวบ้านที่ไปซื้อ ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดอะ ควรได้รับการดูแล
อืม
เพราะเขาเอาเงินสุจริตไปซื้อเกือบหมดอะ
อยากซื้อบ้านจัดสรรไง
นะ แต่จะช่วยเขายังไงเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
นะจะออกเป็นพระราชบัญญัติหรือจะออกคำสั่งสินไหมชดใช้สุดแท้แต่ ถ้าไม่อยากจ่ายเงินหลวงเยอะก็ออกเป็นพระราชบัญญัตินะ ออกเป็นให้เขาไปออกเป็นโฉนดสุดแท้แต่อยู่ที่สภานะแต่วันนี้
ค่ะ
นายทักษิณชินวัตรนะซึ่งอดีตเนี่ยเคยเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ แล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกเลยนะว่าผมในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ พูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
วันนี้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งครับ ระหว่างเดินทางไปหาเสียงที่มหาสารคาม
ค่ะ
นักข่าวไปถามว่ารองปลัดชำนาญวิทย์นะได้เซ็นแล้ว นะก็นำไปสู่การเพิกถอนการจดทะเบียนและนิติกรรมต่างๆสนามกอล์ฟอัลไพน์
ไปตามกฎหมาย
คุณทักษิณว่ายังไงฮะ
ไปตามกติกาเราอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปตามกฎหมาย ว่าไปตามกติกาเราอยู่ในกติกาก็ว่าตามกติกา กฎหมายว่าไงก็ว่างั้นแต่ว่าก็ต้อง กฎหมายก็ต้องเสมอภาค แล้ว ก็ผู้ที่ ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเป็นไปตามกฎหมายไม่คงคงไม่ใช่หรอกครับอัดยายไม่ซื้อขนมยายเพราะว่าอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาลไอ้อัดเอกชนก็เอกชนทีนี้ คือไอ้เรื่อง มันต้องอยู่ที่ว่ามันใครจะเป็นผู้รับโอน ถ้ากรมที่ดินเป็นผู้รับโอน ก็กรมที่ดินก็ต้องถูก ตั้งข้อหาแต่ต้นว่าการโอนที่ไม่ชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวัด ที่ได้รับคืนไปวัดก็ต้องคิดว่า วัดจะ รับทรัพย์สินไปขายต่อหรือรับวัด วัดจะเอามาให้เช่า เพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายหรืออะไรพวกนี้แล้ววัดก็มีรายได้อันนี้แล้วแต่ ไม่มีปัญหาแต่ละคนเราไม่รู้ว่า option จะออกมายังไงแต่แต่ว่า ทางอัลไพน์รับได้ทุกสถานการณ์เพราะเราไม่ยึดติดไม่ยึดติด ทุกอย่างเราถือว่าเรา ได้มาโดยสุจริตเพราะไม่ได้เป็นผู้ได้มือแรกเป็นผู้ได้มือที่สอง นะบางคนก็หาว่าเราไปโกงวัดมาซึ่งเราไม่รู้เรื่องมาซื้อมาทีหลังซื้อมาทีหลังไม่ได้เป็นคนซื้อมาก่อนนะครับไม่
นี่ฮะวันนี้ keyword อยู่ที่นี่ที่คุณทักษิณต้องพูดซ้ำ เราได้มาโดยสุจริต ไม่ได้เป็นคนไปได้มามือแรก เป็นผู้ได้มามือที่สองบางคนหาว่าเราไปโกงวัดมาเราไม่รู้เรื่อง เราไปซื้อที่มาทีหลังเราไม่ได้เป็นคนที่ซื้อมาก่อน อันนี้คือ keyword สำคัญมากนะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
นะจะชดเชยยังไงล่ะขึ้นอยู่กับว่าที่ดินเนี่ยมันจะโอนไปที่ใครแล้วใครได้ที่ดินแล้วก็คุณจะจัดการยังไง อัดยายซื้อขนมยายก็คือเอาเงินหลวงมาจ่ายชดเชย ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เหมือนอัดยายซื้อขนมยายแต่ถ้าเกิดวัดให้บ้านจัดสรรเช่าหรือให้สนามกอล์ฟเช่ารัฐก็ได้ตังค์นะ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ
นะแล้วแต่ option ที่จะออกมาอันนี้ที่คุณทักษิณพูดวันนี้นะ วันก่อนพูดประเด็นนี้เหมือนกันที่นครพนม
ค่ะ
นะ คุณทักษิณเนี่ยพูดเลยว่าในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์นะเดี๋ยวลองไปฟังฮะ
ก่อนที่ท่านชาดาจะจะหมดวาระหมดตำแหน่งมีการเซ็น แค่สองวันเองอย่างเงี้ย
จะกี่วันก็ไม่เป็นไรถ้ากฎหมายมันให้อำนาจเขาเซ็นก็เซ็นได้ ไม่มีปัญหาจริงแล้วเนี่ยในฐานะ เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ผมว่าจะได้จบจบสักทีเอาไงก็เอาคาราคาซังน่ารำคาญ
สมมติถ้าโอนไปจริงๆท่านทำยังไงอะคะ
เออ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย เอาหลักการมันคือมันหนึ่งถ้าเป็นของกรมที่ดินกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหาย ที่รับโอนเนี่ยไม่ไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็ถ้าเป็นของวัดวัดก็ถามว่าวัดจะชดเชยความเสียหายหรือวัดจะให้เช่าต่อก็มีแค่นั้นคนเราเนี่ยถ้ารักษากติกาแล้วไม่ยึดติดอะไรเนี่ยมันไม่ยากทุกอย่างมันไปตามกติกาไงของสิทธิของผู้เสียหายมีอะไรบ้างก็ว่ากันไป ก็ในเมื่อทางรัฐจะใช้อำนาจตรงนี้ผู้เสียหายก็มีใช้มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายก็เป็นเรื่องปกติไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่อันนี้คือให้สัมภาษณ์วันก่อน
ค่ะ
พูดเลยว่าในฐานะเจ้าของ
อืม
และอีกวันหนึ่งบอกว่าฝ่ายอัมพายเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าจะดำเนินการยังไงแต่ขีดเส้นใต้ว่าตน ไม่ใช่คนซื้อมามือแรก
ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่ามีการโกงที่วัดยังไงหรือไม่ ทีนี้ไล่เลียงให้ฟังชัดๆนะ คุณทักษิณเนี่ยไปได้สนามกอล์ฟอัลไพน์มาเนี่ยมือไหนยังไงนะก็คือซื้อต่อมาจากคุณเสนาะเทียนทอง คุณทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเอาไว้ นะ ว่าสนามกอล์ฟเนี่ยจ่ายไปห้าร้อยล้าน มีที่อยู่เกือบห้าร้อยไร่ มีคลับเฮาส์เบอร์เริ่ม สร้างด้วยเงินร้อยกว่าล้าน นะฮะ คือให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าซื้อมาจากคุณเสนาะเทียนทอง จ่ายไปห้าร้อยล้าน นะ อ้าวแล้วคุณเสนาะไปได้มาได้ยังไง คุณเสนาะไปได้มาจากจริงๆเนี่ยเป็นบริษัทไม่ได้มีชื่อคุณเสนาะอยู่ในบริษัท นะ มูลนิธิมหามงกุฎขายต่อไปให้บริษัทเอาพาย ที่มีคนนามสกุลเทียนทองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้น ช่วงนั้นเนี่ยช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่ปี สามสิบสามนะมือแรกที่พูดอะนะ มือแรกที่เปลี่ยนจากธรณีสงฆ์
อืม
สนามกอล์ฟ บ้านจัดสรรพอคุณเสนาะบริษัทอสังหา ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเทียนทองได้ไปเนี่ย
อืม
นะเขาก็เอาไปพัฒนา
ค่ะ
ก็เป็นบ้านจัดสรรกับสนามกอล์ฟนะบ้านจัดสรรก็มีชื่อนะคุณหมอชื่อดังมาเกี่ยวข้องด้วย สนามกอล์ฟนะสุดท้ายก็ขายต่อให้คุณทักษิณนี่คือสิ่งที่คุณทักษิณบอกว่าผมไม่ได้ได้มามือแรก
ค่ะ
อ้าวแล้วคนได้มามือแรกแสดงว่ามีปัญหาสิทีนี้ ก็เพราะว่าต้องไปไล่บี้ไง นะปัจจุบันนี้ คนที่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยไม่มีชื่อคุณทักษิณไม่มีชื่ออุ๊งอิ๊งด้วย
ค่ะ
คุณหญิงพจมานถือหุ้นยี่สิบเก้าล้านหุ้นพานทองแท้ยี่สิบสองล้านหุ้นพินทองทายี่สิบสองล้านหุ้น นะ อันนี้คือตามทะเบียนนะแล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูนะที่ดินอัลไพน์ตอนแรกเนี่ย คุณยายเนื่อม นะคุณยายเนื่อมทำพินัยกรรม ยกให้วัดเก้าร้อยยี่สิบสี่ไร่ นะจริงๆที่ดินที่ยกให้วัดเนี่ยทำพินัยกรรมเอาไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งสอง คุณยายเนื่อมถึงแก่กรรมปีหนึ่งสี่ แต่วัด นะ กับมูลนิธิเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยปีสามสอง สามสามอะ
อืม
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น นะ เนี่ย ปีสามสาม มีการเสนอ นะให้รัฐมนตรี นะพิจารณา นะเห็นควรมีคำสั่งไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดินนะหลังจากนั้นจึงดำเนินการ ให้วัดเนี่ย ให้ จัดการโอนให้มูลนิธิและให้มูลนิธินำไปจัดการขายต่อ มีการขายต่อไป นะแล้วไปอยู่ในบริษัทอัลไพน์และบริษัทอัลไพน์ก็ไปทำสนามกอล์ฟทำบ้านจัดสรร เห็นไหมหลังจากนั้นคุณทักษิณก็มาซื้อสนามกอล์ฟอันนี้คือแบบกระชับกระชับสั้นๆ นะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากนั้นก็มีการวินิจฉัย โดยอธิบดีกรมที่ดินปีสี่สี่ เอาตาม คณะกฤษฎีกาชุดใหญ่ว่าเฮ้ยมันเป็นธรณีสงฆ์ตั้งแต่คุณยายเนื่อมตายแล้วจะมาโอนนะให้มูลนิธิขายให้บริษัทนะเอาพายไม่ได้ อธิบดีกรมที่ดินเลยออกคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนโอนและเพิกถอนโฉนดที่แบ่งแยก นะ แต่หลังจากนั้นคุณยงยุทธ อาศัยตำแหน่งรองปลัด เพิกวินิจฉัยคำอุทธรณ์เพิกถอนคำสั่งอธิบดี นะจึงทำให้สนามกอล์ฟและบ้านจัดสรรจำหน่ายจ่ายโอนได้และคงสภาพมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้รองปลัด วินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่เพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมของคุณยงยุทธแล้ววินิจฉัยใหม่ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสนามกอล์ฟเนี่ย ก็ สนามกอล์ฟและบ้านจัดสรรโฉนดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ก็เท่ากับว่าเป็นโมฆะ
อืม
เพราะมันต้องกลับไปเป็นธรณีสงฆ์
ธรณีสงฆ์
นะเพราะฉะนั้นการพิจารณาเรื่องนี้ต้องชำระบาปเอาพายตั้งแต่จุดแรก
อา
นะ
ไล่บี้กลับไป
เอาพายซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ
วันที่เอาพายซื้อมาแล้วเอาไปจำนองได้ถึงสองร้อยกว่าล้านในวันเดียวกัน ปีสามสาม นะจากนั้นเอาไปพัฒนาสนามกอล์ฟพัฒนาอะไรต่างๆนะ ย้อนไปดูฮะว่าถ้าดำเนินการมันจะถอยกลับไปยังไง นะที่เราเคยนำเสนอไว้ว่ามันจะถอยกลับไปยังไงไปสู่จุดไหนฮะ สนามกอล์ฟเอาพาย ทีนี้จะทำยังไงนะ เมื่อกรมที่ดินบอกว่าพร้อมทำตามกระทรวงมหาดไทย หากมีข้อวินิจฉัยสั่งการนะเพื่อให้ที่กลับไปเป็นธรณีสงฆ์ตามแนวทางที่กฤษฎีกาวินิจฉัยตามแนวทางที่ศาลตัดสินเอาไว้แล้วนะก็ลองกลับมาที่นี่ท่านผู้ชมครับ นี่คือสภาพในปัจจุบัน คุณยงยุทธสมัยเป็นรองปลัดไปเพิกถอนคำสั่งอธิบดี หลังจากนั้นคุณยงยุทธถูกศาลตัดสิน ว่าที่คุณยงยุทธทำเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ คุณไปเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินคุณเอื้อประโยชน์กับเอกชน นะ สถานะยังอยู่ เป็นแบบนี้คาอยู่ชาวบ้าน สนามกอล์ฟ ยังมีการไปตีกอล์ฟกันอยู่ทำธุรกิจปกติชาวบ้านก็มีโฉนดตาคุดแต่เอาไปที่สถาบันการเงินก็บอกโอ้มันกลายเป็นโฉนดธรณีสงฆ์นะเอาไปทำธุรกรรมทางการเงินมีปัญหาหมดจะเพิกถอนอะไรก่อนทีนี้ ที่บอกว่าจะเพิกถอนเนี่ยก็ต้องเพิกถอนคำสั่งที่มิชอบของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ ที่ศาลตัดสินแล้วว่าไม่ชอบคุณเอื้อประโยชน์กับเอกชน นะ ก็คือคำสั่งนี้ เนี่ยถ้าเพิกถอนคำสั่งของคุณยงยุทธนั่นหมายความว่ายังไง นะคำสั่งของคุณยงยุทธหายไปที่เหลืออยู่ก็คืออธิบดีกรมที่ดินที่เคยมีคำสั่ง ก็มีสภาพบังคับ ก็คือที่ท่านอธิบดีมีคำสั่งแต่ปี สี่สิบสี่ ให้เพิกถอนการจดทะเบียนโอนเพิกถอนโฉนดที่แบ่งแยก นะก็ต้องเพิกถอนเอามาแบ่งแยกทำอะไรพวกนี้ไม่ได้ นะเอามาโอน มาให้กับ มูลนิธิมหามงกุฎก็ไม่ได้ที่โอนให้เนี่ยเลิก กลับไปเป็นสภาพไหนทีนี้ นะก็กลับไปเป็นธรณีสงฆ์เป็นที่ดินวัด สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการกระทำที่ไม่ชอบไม่มีผล นี่ฮะก็เหมือนหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปตรงจุดเพราะฉะนั้นใครจะเรียกร้องชดเชยอะไรก็ต้องไล่เบี้ยกันทีนี้
ค่ะ
นะ มันมีกรณีศึกษากรณีคุณธนาธรไงที่เรายก
อืม ที่ราชบุรี
ธนาธรถูกกรมที่ดินเพิกถอนนสสามก บอกว่ามันลุกป่าจริงๆ
ค่ะ
แต่เห็นใจธนาธรว่าธนาธรซื้อมาเสียเงินแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ในป่า ศาลปกครองตัดสินฮะ นะให้กรมที่ดินจ่ายค่าเสียหายแก่ธนาธร สี่จุดเก้า ล้านน่ะ
อืม
เห็นไหมอันนั้นคือโฉนดในป่านะ
ค่ะ
แล้วประเด็นว่าธนาธรรู้หรือไม่รู้จริงๆเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในศาลปกครองสูงสุดหรือเปล่าเพราะว่าญาติพี่น้องที่ซื้อมาก่อนน่ะ
ค่ะ
ไปเซ็นบอกว่ารับรู้ว่ามีความเสี่ยงอยู่ในป่าด้วยนะไม่รู้เอาประเด็นนี้ไปสู้ด้วยเปล่านะแต่เอาละที่ศาลปกครองกลางตัดสิน
อืม
เห็นว่าธนาธรซื้อมาโดยสุจริตก็เลยให้ชดใช้ บรรทัดฐานเดียวกัน
อืม
กรณีนี้ก็อาจจะเอาไปถูกฟ้องเพื่อเรียกค่าเสียหาย